ให้คิว หนึ่งห้องจริง
แต่ก็แปลว่าพี่คิวต้องมาย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่แหละ
แปลว่าคิวคิวทรายเลยนะ
เออ
ๆไหนทักทายทุกคนสิ เด็กน้อย <laughs> เด็กดื้อ
บัญชีเดิมพี่พีท
ฮะ
บัญชีเดิมค่าวิ่ง โอนมาได้เลย
ได้ค่ะ
เราค่อยเคลียร์ภาษีทีเดียว บัญชีเดิม
บัญชีเดิม อุ้ยเมื่อกี้พี่ลืมเอาโทรศัพท์ไป
พี่บอกพี่พีทนะบัญชีเดิม
บัญชีเดิมนะคะพี่พีท
บัญชีเดิมคืออะไร
ถ้าไม่มีเดี๋ยวหนู reply ไปใหม่
ใช่หรอ
ได้
อุ้ยใครโทรมา เป็น อะไร วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วทวงของขวัญเลยเหรอ
คำเดียวจบ
ทำไมอ่ะ
เงินเท่านั้นที่ knock everything
ใช่เหรอ ความรักไงคะ
โอ้โห
ความรักได้ไหม
ยังไง เธอว่าไง แม่โทรมาถามว่าทำอะไรกันเขาบอก
เมื่อกี้ฟ้องพ่อว่าอะไรนะ
บอกว่าพ่อตามกลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
บอกว่าไม่ต้องอยู่แล้วเห็นเหนื่อย
ใช่เหรอ แต่พ่อหลับแล้วนะ
ใช่พูดอีกก็ถูกอีก
จริงๆ
กบอะไรนะทำอะไรนะพี่พีมันใส่พี่พีต้องเอาขาตั้งมาตั้งพี่พีเอาขาตั้งมาตั้ง
ขอโทษค่ะ คิวช่วยพี่หน่อยสิ
ได้ค่ะ
คิวอย่าเพิ่งตาย
ยังไม่ตายพี่พีท ไม่มีใครตายในหน้าที่
กบเก่ง
ฮะ เก่งไหม
ไม่ต้องเอาขาตั้งนู้นดิอ๋อโอ้คิวมันเป็นงานสุดๆ
เออมันเตี้ยเจ๊
มันจะช้อนเหนียงมาเนาะ
ใช่มันไม่สวย
คุณนะ
เอ้ย เห็นไหมล่ะพี่พีเข้ามาสิ
ฮะ
แบ่งครึ่งได้ไหม
เอ๊ะ
แต่ถ้าไม่กินหนูจะผอมแล้วนะ
พี่แต่ถ้าไม่กินอ๋อพี่จุ๋มยังไม่ได้กินหนูกินแล้ว
หนู
ว้าว
อุ้ย
คุณนา จุ๋มเดี๋ยวมีส่วนแบ่งให้เราไปวิ่งกันมา
อุ้ยไอคิว
ค่าวิ่งได้100,000หูอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยนะครับ
คิวได้100,000เลยเหรอ
ให้รางวัลไปแล้ว
บ้าเขาให้พี่จุ๋มพี่บุ๋มเป็นไรอ่ะ
แพนกล้องเลยแพนกล้องแพนกล้อง
100,000 บาทจะบ้าโอนจริงเขาบอก พี่พีโอนเงิน
การไหว้
พี่พีโอนเงินค่าวิ่งให้100,000
ไม่นี่โทษนะ แล้วหัวใช่ไหมอย่างงี้การไหว้ไม่ได้มีแค่วันแต่งงาน
พี่พีท ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูหนูไม่ใช่
ไหนดูเลขบัญชีที่ถูกคนปะ อ่ะเป๊ะ
ไหน
ถูกต้องถูกตรง
เฮ้ยชื่อนามสกุลถูกแต่เป็นนายใครวะเนี่ย นายปิยดา
พี่พีทคะของป้าเป็น
ตายละ
QR
ตายละ เกิด ต้องให้ส่วนแบ่งกันมาแล้ว
แบ่งให้คิวด้วยสักแบบ20-50 บาท
หนูฝากชำระกิจส่งด้วยหนูฝากชำระกิจส่งที่วัด
ไม่ได้ละวันนี้มันเป็นลาภปากของพวกเราละ
หนูฝากชำระ
พีเป็นคนจ่ายบุ๋มจะจ่ายต่อให้แบ่ง
แบ่งให้คิวด้วยแบ่งให้ฟางด้วย
หอ หนูไปอุ่นเมื่อกี้สุดเลย ขอบคุณค่ะพี่พีท พี่พีเป็นพี่ที่น่ารักมากค่ะป้างเคารพนะ
แล้วฟางรอไอ้ของเล่นพรุ่งนี้นะ
โอ้พี่พีทหนูเสียตังค์ทุกรอบจริงๆ
ไม่เดี๋ยวแบ่งให้คิวพูดเล่นไม่ใช่50 บาท พูดเล่น ก็บอกแล้วว่า
โอ้ยคารุกตา
วันนี้ได้รางวัลยังคะ ได้รางวัลยัง
ลดมากเจ๊
อ้าวหายไปไหนใบนึงวะ
เนี่ยวัด
อุ้ยคิวมันรีบเก็บไฟเลยอะ
พี่จุ๋มเรียกค่ะ
พอเหรอ
จริงๆพี่อะเริ่มรู้สึกแล้วว่าหลังๆว่าเริ่ม
พรุ่งนี้ว่างนะวิ่งได้นะ
ฮะ
ทุกคนอยากเห็นหนูวิ่งอีกปะพรุ่งนี้วิ่งได้
หา
พรุ่งนี้เราขายของเล่น
อยู่นะ อุ้ยพรุ่งนี้หนูวิ่งได้เดี๋ยวหนูรันเลยรันวงการ
ไม่ขายแล้ววิ่งแทน
ต่อไปนี้หนู
เลยปะล่ะ
วงการวิ่งเข้าแล้ว
เลยปะล่ะ
พี่เริ่มมีความรู้สึกแล้วว่าแบบเริ่มมีแต่คนเพี้ยนๆตอนเนี้ยที่บ้าน
ทุกคนอยากเห็นหนูวิ่งไหม
หนูปกติหนูปกตินะคะ
หนูก็ปกติ
จริงๆค่ะต้องปกติ
เราต้องวิ่งแล้วนะเรารันวงการวิ่งแล้วต่อไปเนี้ยเป็ดไปพรุ่งนี้
งั้นพรุ่งนี้เราเริ่มเลยพี่บุ๋มพี่บุ๋มวิ่งนำรอบหมู่บ้าน
ตลกอะ เดี๋ยวส่งมอบก่อนส่งมอบเดี๋ยวส่งมอบเดี๋ยวขอนี่ไง
ส่งว่าอะไรอ่ะ
ที่แต่ง
เป็ด เอาขาออกไปก่อน
ชาดาดาดันดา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 ดัน ชาดัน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 
ตลกไหม จริงๆฮะเราวิ่งวันเดียวก็พอแล้วเราอย่าวิ่ง7 วันเลย
คุณพี่ให้หนูวิ่งกี่วัน
7 วัน
วิ่งกันทุกวันไหม ไปพอ ไม่มีคำว่าเมื่อย
อารมณ์ดีเลย
ทุกคนปะ หนูวิ่งได้
นี่คือธรรมชาตินะครับของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเมื่อได้เงินปุ๊บจะเป็นไงนะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเนี่ยหันมายิ้มสิ
เอาแล้วอันเนี้ย
ยิ้มที่จริงใจ
คิว
มีให้เธอทุกวัน
พี่บุ๋ม ตามมารับรางวัล อุตส่าห์ขับรถมาเลยนะ
เอาเลยจริง
อันนี้ของฟาง
ให้จริงปะเนี่ย
อุ้ย
ให้จริง
ป้าไม่ต้องเอาเลยป้าเอาคืนไปเลย
เอา
อันนี้ของจุ๋ม
ฟังแอป เอ
อ่ะ
อ
ขอบคุณค่ะ
จุ๋มให้เยอะหน่อยเพราะว่ามีวันก่อนนู้นที่มาช่วยไลน์ด้วยอันนี้จ้ะ
น่ารัก
เออ
เออ วายยอเวอร์
ไอคิวเอาไปใบเดียวพอ
เออขอบคุณค่ะ
รอเล่น
พี่บุ๋มเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ
ให้คิวหน่อยคิวอุตส่าห์มาวิ่งเลยนะ
นี่ค่ะคิว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มันหนักที่นะคะคิว
รู้งี้วิ่งขับมาอีก
เราวิ่งกันทุกวันได้ปะ
เนอวิ่งทุกวันเลย
จริง
ปะ
วิ่งทุกวันเลย
เราวิ่งวัน
มาปะคิว
จริงๆเราวิ่งวันเดียวพอแล้วเขาบอกว่า
เราวิ่งเดือนละครั้งก็ยังดีวะไป
จริงเดือนละครั้งก็ยังดีป่ะ
เขา
ฟังยอมวิ่งรอบหมู่บ้านสัก10
บอกว่า
รอบเลยพี่พีท ใครจะยอมไม่
จริงๆเราควรออกกำลังกายแค่วันเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่หรอ ต่อเดือนนะ
เอ้ยอาทิตย์ละครั้งไหมสี่
ที่
พี่พีทไม่เอาแล้วพี่พีทไม่มีงบแล้ว
อาทิตย์
budget หมด budget หมดพี่พีทเลิกพี่พีทปลุกนิสัยแล้วอะ
เออให้มันคุ้มค่าหน้าผมหน่อยเนี่ย
คุ้มยัง
คุ้มมากวันนี้มีความสุขมากสมแล้วที่ทำสร้อยคอสุดสวยไหมพี่พีทวันเนี้ย
อืม
โอ้ยน่ารักจัง
เออรักพี่
จริงเดี๋ยว คราวหน้าหาอะไรทำตลกตลกอีกเดี๋ยวรอก่อนนะครับคิดก่อนขอคิดก่อน
ว่ายน้ำ
ก็บอกแล้วว่าวิ่งเปรี้ยวพี่พีท
พองทะเล
ไม่ได้ว่ายไม่ได้
เออว่ายไม่เป็น
ไม่ใช่เขาไม่ให้ว่าย
มันว่ายไม่เป็นด้วย
ไม่ TikTok มันไม่ให้ว่ายน้ำนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่วิ่งเปรี้ยวหน้าหมู่บ้านเนี่ยวิ่งเปรี้ยวสีฟ้า
เออวิ่งเปรี้ยว กระต่ายกับไอเนี้ยยกกระต่ายขาเดียวอะ
แล้วล้มก็วนไงก็วนกันแล้วก็ผลัดกันไง
ที่ มันวาดอย่างเงี้ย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 
อ๋อ
ตั้งเต
เออเขาเรียกว่าอะไรอันนั้นอะ
ตั้งเต
เมื่อวานอ่ะเชื่อไหมว่า
กระต่ายขาเดียวอะ
แต่วิ่งเปรี้ยวสีฟ้าสนุก
ป้าง คิวบอกพี่ว่าตอนกลางคืนให้เล่นเป็นสไปเดอร์แมนพี่ถามว่าทำไมต้องเป็นสไปเดอร์แมนคิวบอกก็จะได้พ่นใหญ่
เอาทำไมก็พ่นใหญ่อะ
คือป้างเข้าใจป่ะมันแปลว่าอะไร
ก็พ่นใหญ่อะ
พี่ยังถามพี่บุ๋มอยู่เลยเมื่อคืน
คือถ้าพี่พีทถามหนูมันก็จะ
ใหญ่รักไง
ใช่ละ
น่ากลัวกว่าอีกเพราะพูดว่าใหญ่หลักอะ
ใหญ่ เอาก็ใหญ่รักก็ใหญ่อ่ะห่วงใยอ่ะใหญ่
แย่มากคิวเป็น จริงๆคิวเป็นคน
พี่พีคิดไม่ดี
พี่คิวเป็นคนแบบ
ทะลึ่ง
จ้า
นี้เหรอเนี่ย
พี่พีคิดไม่ดีจ้า
นายสไปเดอร์แมนเล่นยังไงเนี่ยทำท่า
เนี่ย
พี่คิวเป็นคนแบบนี้ไม่น่าเชื่อ
บุ๋มพีทรักบุ๋มพ่นใยอย่างเงี้ย พี่
แย่มากจริงๆ
พี่พี ไม่แย่
โอ๊ย
พ่นใยไง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พี่พีคิดไม่ดีหรือ
จริงๆ
นี่ต้องแบกของกลับบ้าน
เปล่า
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเข้ามาซื้อคอลลาเจนวันนี้นะครับ จริงๆมันอาจจะมีแบบคุกๆคักๆบ้าง
ปิดไฟยังไงให้เปื้อน
ตะกร้าลงตะกร้าหลุดเนาะมันเป็นของที่ไลฟ์ยากมากแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆก็เลยอยากจะสนับสนุนเขาด้วยนะ
หนูไม่มาเมื่อคืนไป3 ครั้งแล้วเมื่อกี้ซื้อมาเหรอ
หมดแต่ก็ไม่
อืม
เข้าไหมเมื่อกี้เนียนปะ
หมดนะ
เข้า มันอาจจะสว่างกว่านิดนึงแต่ได้อยู่
นี่จุ๋ มเนียนปะ
เดี๋ยว
เนี่ยกี่โมงน้ำตาลดำอ่ะ
ได้อยู่ ไม่แต่ว่าฝั่งตรงเนี้ยมันสีเดียวกันนะไป
ฮะ
ป้างโกหก
มีคนบอกว่าคิวเป็นคนธรรมะธรรมโมไม่ใช่คนทะลึ่งเลย
ใช่ใช่
จริงไหมเนี่ย
ไม่เชื่อพี่พีทไปบวชกับหนูดิ
<laughs> พี่บวชมาแล้ว
บวชอีก
คิวบวชกับพี่ไหมล่ะ
ได้บวชพร้อมกัน
วัดไหน
ปลงผมเลย
วัดไหน
วัดราชบพิตรเนี่ยใกล้
ทุกคนครับ ครั้งหน้าถ้าคิวมาคิวบอกว่า
เอากลับไปกินสิ
คิวเอายอดเท่าไหร่คิวจะไปบวช
ถึง5 ล้านพี่คิวบวช
10 ล้าน
แล้วมันถึงนะคิวอย่าพูดอย่างนั้น
เพิ่มพี่จุ๋ม